สวัสดีครับพี่น้องครับผม ครับพี่น้องครับ สำหรับคลิปนี้ก็มาพบกับนำเชียร์พารวยเด้อครับผม มื้อนี้มาอุดรครับพี่น้องเนาะ มาพาแม่ใหญ่มาเช็คหัวเข่าครับผม หลังการผ่าตัดครับ พอดีหมอนัดครับ วันนี้วันที่ 15 เด้อครับผม มีแนวทางตำลาวรวมเซียนมาฝากพี่น้องเอฟซีครับผม ครับ เอา เพื่อเป็นการเสียเวลาครับพี่น้องเนาะ ก่อนที่จะไปรับชมรับฟังตำลาวรวมเซียน นำเชียร์พารวยก็ขอขอบพระคุณทุกๆเซียนทุกๆอาจารย์เด้อครับผม ครับ เอาพิจารณาเบิ่งไปครับพี่น้องเนาะ ครับ เพื่อเป็นโชคเป็นลาภครับผม ตำลาวมื้อแลงนี้ก็ขอให้พี่น้องเอฟซีโชคดีเด้อครับผม โชคลาภไปนำกัน ไปรับชมรับฟังตำลาวรวมเซียนกันเลยครับ เอาครับพี่น้องครับผม ครับ มาเบิ่งเลขชุดพิเศษก่อนครับพี่น้องเนาะ ก่อนจะไปเบิ่งตำลาวรวมเซียนครับผม มื้อนี้นำเชียร์กับเก้ามาเชียร์พาแม่ใหญ่เพิ่นมาหาหมอครับผม ตามนัดครับพี่น้องเนาะ เช็คหัวเข่าครับ วันที่ 15 นี่แหละครับผม มื้อนี้ก็มาอยู่ทางหนองประจักษ์ครับพี่น้อง บัตรคิวเพิ่นได้ 145 เด้อครับผม คิวที่ 145 บัตรเอกสารครับผม 6094 แล้วก็คิวรับยา 439 ครับพี่น้องเนาะ ครับ บ่ถิ่ม 4 กับ 9 เด้อครับผม ครับ นี่ครับผม เอามาฝากพี่น้องเอฟซีครับผม เพื่อว่าตำลาวมื้อแลงครับพี่น้องเนาะ เพื่อพี่น้องมักอยู่ในชุดนี้ครับ เอาไปเบิ่งรวมเซียนกันเลยครับผม เอาครับพี่น้องครับผม สำนักแรกครับพี่น้องเนาะ อาจารย์เอปันโชคครับผม ตำลาวอาจารย์เอปันโชค งวดว่างหันเข้า 87 ตรงๆครับ วันนี้เด้อครับผม อาจารย์เอเด่น 6 7 8 ครับพี่น้องเนาะ เน้นไปที่ 6 ครับ เพิ่นมัก 6 เลยครับผม ก็จะมี 65 67 68 85 87 57 26 46 36 แล้วก็ 16 ครับผม เพิ่นจะมีเน้นก็คือ 65 67 68 26 46 36 แล้วก็ 16 ครับ รู้สึกว่าเพิ่นจะเน้นไปติด 6 แล้วครับพี่น้องเนาะ อาจารย์เอปันโชคครับผม ครับ ต่อมาพี่ประกายครับพี่น้องเนาะ ว่างหันเข้าหลักร้อย คือว่าหลักหน่วยล่างครับผม 7 งวดนี้เพิ่นให้สายบนครับผม วิ่งรูดบน 3 เด้อครับผม แล้วก็ชุด 2 ตัวก็จะมี 63 73 ครับ เน้นไปที่ 73 3 ตัว 173 273 ครับ หลักร้อยก็จะมี 1 กับ 2 ครับผม เน้นไปที่ 2 ครับ ถ้าเป็นชุดเต็มก็จะประกบ 163 263 นำครับพี่น้องเนาะ ถ้าเป็นชุดเต็มครับ แล้วก็มาที่เลขล่างเด้อครับผม 02 82 01 81 เน้นไปที่ 02 และ 82 ครับผม หลักร้อยพี่ประกาย 1 กับ 2 เด้อครับผม เน้นไปที่ 2 อาจารย์ภู่ครับผม ครับ หัวหันเข่า 8 ครับพี่น้องเนาะ งวดนี้ก็ยังมีติด 8 ครับผม อาจารย์ภู่ให้ 2 กับ 8 ครับผม ตัววิ่งรูด มี 80 81 82 27 29 20 89 83 23 เน้นไปที่ 80 81 82 27 29 89 และ 83 สามตัวบน 289 เม็ดเดียวครับพี่น้องเนาะ เพิ่นก็ยังยืนหลักร้อยเป็น 2 อยู่เด้อครับผม เบิ่งจากเลขสามตัวเพิ่น 289 แม่แสงจันทร์ครับผม เพิ่นเคยให้แนวทางครับผม เพิ่นก็หายไปช่วงหนึ่ง เพิ่นว่าโทรมาหาเก่ามาเชียร์เมื่อวานนี่ เพิ่นว่าเลขวินเพิ่นเข้าดีครับผม ครับ เพิ่นก็เลยเอามาฝากพี่น้องเอฟซีครับผม มักสายวินเหมือนป้าดาครับผม 789136 ครับ เด่นไปที่ 7 กับ 8 เด้อครับผม ครับ เด่น 7 กับ 8 ครับพี่น้องเนาะ ครับ ป้าดา อ้อ โทษทีครับผม แม่แสงจันทร์ แล้วก็เพิ่นว่าให้ลองไปเบิ่งใส่กับเลขของป้าดาครับผม สายวิน ครับ เลขของป้าดาเด้อครับผม เด่นบนล่าง 1 กับ 2 เน้นไปที่ 2 ครับผม ครับ 2 มาแรงอยู่ครับพี่น้องเนาะ สอง เลขวินครับผม 120347 120347 ครับ เลขที่เพิ่นชนกันอยู่ในเลขวินเนี่ยก็จะมี 7 มี 1 มี 3 ครับผม 713 เด้อครับพี่น้อง 713 713 ชนกันกับป้าดาและแม่แสงจันทร์ครับ อาจารย์ถูกแล้วถูกอีกครับผม บางหันเข้าตัววิ่ง 8 ครับผม ตัวเด่น 8 งวดนี้เพิ่นให้ตัวเดียวเลยครับผม คือ 7 ครับพี่น้องเนาะ ครับ ก็สัมพันธ์กับเลขวินอยู่เด้อครับผม สองตัวเพิ่นจะมี 70 73 แล้วก็ 75 ครับผม 73 ก็ชนพี่ประกายครับผม วิ่งรูด 7 ครับพี่น้องเนาะ อาจารย์ถูกแล้วถูกอีกครับผม อาจารย์เอกครับพี่น้องครับผม งวดนี้อย่าเผลอครับผม ครับ สำหรับเลขของอาจารย์เอกก็มีเด่น 4 กับ 2 แล้วก็ 7 กับ 8 ครับพี่น้องครับ ชุดวินชุดประกบก็จะเป็น 14 24 74 64 84 94 29 79 ครับ เน้น 24 74 และ 84 ครับ อาจารย์สุเมธครับผม มาหันกับเขาที่ 8 ครับ งวดนี้ครับผม เด่น 2 กับ 6 เลขเพิ่นจิเข้าหลุด เข้าหลุดเด้อครับพี่น้องเนาะ อย่าเผลอเด้อครับผม เลขเพิ่นนี่เข้าสองตัวดีคือกัน ก็มี 62 63 72 73 82 68 เลขเพิ่นสวยอยู่ครับผม ครับ 62 72 82 ตัวเน้นเด้อครับผม ตัวเน้นครับ อาจารย์สุเมธ เซียนกระทุ่มแบนครับพี่น้องเนาะ ว่าหันเข้า 8 คือกันครับผม ว่าหัน 8 ส่วนหลาย งวดนี้เพิ่นก็ยังมี 8 5 6 ครับผม 676 771 และ 865 สองตัวมี 85 51 61 65 60 76 กันเบิ้ล 66 ครับผม เอา 6 ก็มาแรง 2 ก็มาแรงครับพี่น้องเนาะ เซียนบุรีรัมย์ครับผม ครับ วิ่งรูด 2 กับ 5 เน้น 2 เด้อครับผม ก็จะมี 28 29 20 26 25 24 ครับ 51 52 53 59 58 57 เน้นหลัก 2 นี่แหละครับพี่น้องเนาะ ครับ เอาครับพี่น้องครับผม ตำลาวคนภูเขาครับพี่น้องเนาะ เด่น 2 กับ 3 ครับผม เลขติดบนล่าง 5 6 7 เพิ่นจัดให้สองคู่เด้อครับผม คนภูเขา 52 และ 53 ครับพี่น้องเนาะ ครับ ระวังเลขวิ่งหรือว่าเลขเด่นเพิ่นจะมาประกบกับเลขติดบนล่าง 5 6 7 เด้อครับผม เอาทบทวนเด้อครับผม ตำลาวเก่ามาเชียร์มี 2 3 4 ครับพี่น้องเนาะ 2 3 4 พอลาดพร้าวมี 6 7 1 4 ครับผม เด่นเดินดีมี 0 1 2 ครับ นี่แหละครับพี่น้อง สามสำนักครับ เทียบใส่กันเบิ่งครับ เลขก็จะออกในนี่ก็มีเด้อครับผม อย่าเผลอครับ ที่เบิ่งมาหลายๆ เซียนก็เข้ามาสัมพันธ์กันอยู่ในนี้เด้อครับพี่น้อง บ่ว่าจะเป็น 3 7 2 6 หรือว่าชุดอื่นๆ ครับพี่น้องเนาะ วิ่นอยู่ในนี้แหละครับผม ครับ พิจารณาเบิ่ง เอาครับพี่น้องครับผม ก็ได้เห็นกันแล้วครับพี่น้องเนาะ แนวทางตำลาวรวมเซียนก็มีเลขพิเศษมาฝากพี่น้องเอฟซีนำครับ ก็พิจารณาเบิ่งเด้อครับผม ครับ ชุดรวมเซียนครับผม กับพี่น้องเอฟซีคงจะเห็นครับพี่น้องเนาะ เลขก็จิมาเด่นๆ อยู่ครับผม บ่ว่าจะเป็น 2 บ่ว่าจะเป็น 7 บ่ว่าจะเป็น 6 หรือว่า 3 นี่ครับผม หรืออาจจะอยู่ที่พี่น้อง FC พิจารณาเด้อครับผม เก้ามาเชียร์กะเอามาให้เบิ่งแล้วก็วิเคราะห์ใส่กัน แล้วก็อย่าลืมสามสำนักครับพี่น้องเนาะ พรลาดพร้าว เด่นเดินดี เก้ามาเชียร์ เอามาวิ่นเอามากางใส่กันก็ได้เด้อครับผม แล้วก็แม่แสงจันทร์นะครับผม เพิ่นว่าเลขเด่นเพิ่นเข้าดีครับพี่น้องเนาะ ลองเบิ่งไปนำกันในงวดนี้ครับผม ครับ ท้ายคลิปนี้นำเชียร์พารวยก็ขออวยพรให้พี่น้อง FC โชคดีเด้อครับผม ตำลาวมื้อแลงครับผม ครับ บรรยากาศก็ร่มครับผม อยู่หนองประจักษ์ครับ อากาศเย็นสบาย สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ